สวัสดีครับ โอ๊ตนะครับ วันนี้โอ๊ตจะพาทุกๆคนไปที่โรงพยาบาลสัตว์พอเพลินครับ หรือ Medical Retreat Hospital นะฮะ เป็นโรงพยาบาลสัตว์ที่ผสมผสานการรักษากับการปรับสมดุลธรรมชาติครับ วันนี้โอ๊ตนัดน้องหมอออนไว้ครับ ก็คือเป็นรุ่นน้องของโอ๊ตเนี่ยทำงานที่นี่เลยครับ แล้วเราจะไปถามรายละเอียดของเขากันฮะว่าการรักษาที่ควบคู่กับการปรับสมดุลธรรมชาติเนี่ยฮะเป็นยังไงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ครับน้องหมอออนที่โอ๊ตแนะนำไว้เมื่อสักครู่เดี๋ยวรบกวนน้องหมอออนแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสัตวแพทย์หญิงอรจิราหมีทองนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าหมอออนก็ได้ค่ะ ก็หมอเป็นหมอประจำประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์พอเพลินนะคะ หน้าที่ที่รับผิดชอบที่โรงพยาบาลนี้ก็จะดูเป็นเรื่องของเคสอายุรกรรมทั่วไปกับคลินิกกายภาพบำบัดค่ะ
งั้นเดี๋ยววันนี้อาจจะต้องรบกวนน้องออนช่วยแนะนำโรงพยาบาลหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะเป็นจุดแรกก่อนเลยนะคะ
ครับ
เข้ามาถึงปุ๊บอะค่ะ เวลาเคสที่เข้ามาใช้บริการที่โรงพยาบาลนะคะ ก็จะมาเจอจุดนี้ก่อนนะคะ จุดนี้คือแคทเคาน์เตอร์ลงทะเบียนรับการรักษาค่ะ ก็เข้าถ้าสมมติว่ามีประวัติอยู่แล้ว สามารถแจ้งชื่อน้องที่พามารักษากับชื่อเจ้าของได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จุดต่อไปนะคะ
ต่อไป
จะเป็นจุดชั่งน้ำหนัก การชั่งน้ำหนักนะคะ ค่อนข้างสำคัญกับการรักษาค่ะ เพราะว่าเราจะได้รู้เนาะว่ายาที่ต้องใช้อะค่ะ จะต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่แล้วก็สำคัญกับการติดตามอาการป่วยค่ะ
ครับ
อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเขาป่วยอยู่แล้วเขายิ่งน้ำหนักลง แสดงว่าอาการป่วยของโรคเขาอะค่ะอาจจะมากขึ้น
อาจจะ ครับ
นะคะ
อืม
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นบริเวณห้องตรวจนะคะ ที่โรงพยาบาลก็จะมีห้องตรวจด้วยกันสองห้องค่ะก็จะมีห้องตรวจหนึ่งกับห้องตรวจสอง
ครับ
ก็เดี๋ยวชมห้องตรวจหนึ่งกันก่อน
ครับ ครับ
นะคะ อ๋อ มีน้องอยู่พอดีเลยค่ะ ค่ะ ก็ห้องตรวจนะคะ
ฮะ
ก็จะมีอุปกรณ์คร่าวๆ อย่างเช่นอุปกรณ์ทำแผล อุปกรณ์ตรวจผิวหนัง อุปกรณ์ตรวจตาค่ะ แล้วก็สามารถทำหัตถการอย่างเช่นตรวจเจาะเลือดให้น้ำเกลือทำแผลในนี้ได้เลยค่ะ
อื ม
อย่างน้องคนนี้ก็
น้องชื่ออะไรนะครับ
มาตรวจอ๋อน้องชื่อมาโคค่ะ น้องมีพวกภาวะสะบ้าเคลื่อนนะคะ อันนี้ก็กำลังตรวจกับคุณหมอก่อนที่จะไปทำกายภาพบำบัดค่ะ
อื ม ครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราอยากรู้เรื่องรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างเงี้ยครับว่าน้องเขามีอาการอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่าเราทำไงได้บ้างฮะ
ค่ะ ก็สามารถพาไปเอ็กซเรย์เพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าอย่างการคำตรวจทั่วไปอะค่ะ มันอาจจะไม่ตอบทุกปัญหานะคะ อย่างเช่นในภาวะข้อเสื่อมอะค่ะ การคำมันก็อาจจะไม่ได้ตอบได้ชัดเจนนะคะ ว่าตกลงน้องเขาเป็นหรือเปล่า
ครับ
เพราะฉะนั้นค่ะ เราควรที่จะพาไปเอ็กซเรย์ดูเพิ่มเติมค่ะ ว่าบริเวณข้อนั้นมีการอักเสบหรือมีการผิดรูปอะไรหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวเชิญไปที่ห้องเอ็กซเรย์ได้เลยค่ะ
อืม ครับ ไปกันเลยใช่ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
ไปก่อนนะมาโก้บาย อันนี้ก็เป็นห้องเอ็กซเรย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์ของโรงพยาบาลนะคะ ก็จะเป็นระบบดิจิตอลค่ะก็คือเอ็กซเรย์ปุ๊บทราบผลแสดงบนหน้าจอทันทีค่ะ
ครับ
ก็อันนี้ยกตัวอย่างเคสนะคะ เป็นน้องสุนัขค่ะ เป็นน้องปอมนะคะ ตกจากที่สูงมาค่ะ
อื
ยกขากระเพกนะคะ
ม
แล้วพอเอ็กซเรย์ก็พบพวกของภาวะกระดูกหักค่ะ
นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่แอบเห็นว่ามีอุปกรณ์จัดท่าครบครันเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราก็จะได้ท่าที่ถูกต้อง
ใช่ค่ะ เพราะว่าท่าที่ถูกต้องก็มีผลต่อการวินิจฉัยเหมือนกันค่ะ
ครับ
ถ้าจัดท่าไม่ดีก็อาจจะทำให้วินิจฉัยผิดพลาดได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลเรานะคะ
ครับ
ก็จะใช้เป็นเครื่องดมยาสลบที่มีความปลอดภัยสูงค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีเครื่องมอนิเตอร์ต่างๆนะคะ ดูพวกอัตราการเต้นของหัวใจ ความเข้มข้นออกซิเจนในเลือด พวกการความดัน แล้วก็อุณหภูมิร่างกายค่ะ
ครับ
ก็เคสผ่าตัดที่เนี่ยค่ะ ก็จะมีตั้งแต่เคสทั่วไปอย่างเช่นผ่าตัดทำหมัน ผ่าตัดตาผ่าคลอดค่ะ จนถึงกับขั้นศัลยกรรมกระดูก ศัลยกรรมทางเดินหายใจก็มีเหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็ส่วนบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องอัลตราซาวด์ค่ะ
ครับ
นะคะ
แล้วน้องคนนี้เขากำลังมาตรวจอะไรล่ะครับ
อ๋อ น้องคนนี้ชื่อน้องจอห์นสโนว์ค่ะ ก็น้องเขามีเคยอัลตราซาวด์ก่อนหน้านี้แล้วพบถุงน้ำที่ไตนะคะ อันนี้ก็มา follow up ตรวจเช็คดูอาการนะคะ ว่าโรคที่เขาเป็นพัฒนารุนแรงขึ้นไหม หรือว่ากำลัง stable ดีค่ะ ก็เครื่องอัลตราซาวด์อะค่ะ ก็จะซาวดูพวกเนื้อเยื่ออ่อนในอวัยวะในช่องท้องได้ชัดเจนกว่าเครื่องเอ็กซเรย์อะค่ะ
ครับ ครับ
ก็ถ้าเกิดถ้าให้ครบจริงๆอะค่ะ ก็ควรทำทั้งเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์อะไรควบคู่กันไปค่ะ
อืม จะได้ผลที่ถูกต้องที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพื่อประโยชน์ต่อการรักษา
อันนี้เป็นในส่วนของห้องแลบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ห้องแลบของโรงพยาบาลนะคะ จะมีอยู่สี่เครื่องห
ครับผม ครับ
ลักๆค่ะ ก็อันนี้เครื่องแรกก่อนนะคะโทษทีค่ะเครื่องแรกก็จะเป็นเครื่องตรวจดูค่าเลือด
ฮะ ครับ
ค่าพวกเอ่อความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดนะคะ
อืม
เครื่องต่อไปนะคะ
ครับ
เครื่องที่สองจะเป็นค่าที่ดูพวกค่าเคมีในเลือดค่ะ พวกค่าตับค่าไตนะคะ
อื
ส่วนเครื่องที่สามค่ะ
ม
อันนี้จะเป็นค่าเออเป็นเครื่องที่ดูค่าบัตรแก๊สในเลือดค่ะ ก็ดูพวกความเป็นกรดเป็นด่างในส่วนใหญ่จะใช้ในพวกเออเคสที่มาในภาวะฉุกเฉินค่ะ
ฮะ ครับ ครับ
ส่วนอุปกรณ์อย่างที่สี่นะคะ ก็จะเป็นกล้องจุลทรรศน์ค่ะ กล้องนี้ก็จะใช้ตรวจพวกตัวอย่างอย่างเช่นตัวอย่างอุจจาระหรือว่าตัวอย่างผิวหนังเป็นหลักค่ะ
อืม
เครื่องตรวจเลือดค่ะ ก็จะรอผลประมาณ สิบห้า นาทีแล้วก็ทราบผลเลยค่ะ
ครับรวดเร็วไวต่อการรักษา
ใช่ค่ะ ก็นี่เป็นสระว่ายน้ำของโรงพยาบาลนะคะขอเชิญเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีน้องกำลังว่ายน้ำอยู่ค่ะ
อุ้ย
คนนี้ชื่อน้องพอตเตอร์นะคะ ทุกเคสที่มาว่ายน้ำที่โรงพยาบาลนะคะ จะต้องผ่านการตรวจร่างกายโดยคุณหมอก่อนนะคะว่าน้องเขาพร้อมต่อการว่ายน้ำหรือเปล่านะคะแล้วก็จะมีพี่เลี้ยงคอยเฝ้าตลอดการว่ายน้ำค่ะ
ครับผม อืม
เพื่อความปลอดภัย การออกกำลังกายที่เป็นการเหมือน entertainment ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทั้งเหมือนกับว่า ดีต่อร่างกายด้วยการออกกำลังกาย แล้วก็ดีต่อจิตใจ
ครับ
เพราะว่าแบบเหมือนได้เล่นมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้เวลาน้องเขาจะมาว่ายน้ำอะครับ ได้ทีละหนึ่งหนึ่งตัวหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ก็ได้ทีละหนึ่งตัวนะคะ
อ๋อ
หรือไม่ก็ถ้าเป็นบ้านเดียวกันนะคะ เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วสามารถลงพร้อมกันได้ค่ะ ทางโรงพยาบาลจะไม่ค่อยอยากให้เด็กที่เหมือนกับไม่เคยเจอกันมาก่อนลงน้ำพร้อมกันเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวลงน้ำแล้วเขาตกใจแล้วเขาหันไปกัดเพื่อนเขาหรือเปล่านะคะ
อืม อ๋อฮะ แล้วการว่ายน้ำที่ดีนี่แบบควรจะอยู่ในระยะเวลาเท่าไหร่เหรอครับ
อ๋อส่วนใหญ่อะค่ะก็จะให้พี่เลี้ยงช่วยประเมินด้วยค่ะเพราะว่าน้องแต่ละคนแต่ละสายพันธุ์เขาสภาพร่างกายไม่เหมือนกันค่ะอย่างถ้าน้องพันธุ์ใหญ่อย่างน้องพอตเตอร์เนี่ยค่ะครึ่งชั่วโมงก็คือเบเบเลยค่ะบางทีก็ได้เต็มหนึ่งชั่วโมงเลยก็มีนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นน้องพันธุ์เล็กอย่างเช่นน้องปอมอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะดูประมาณสิบห้านาทีถ้าเหนื่อยแล้วก็ขึ้นดีกว่าค่ะเพราะว่าการออกกำลังกายที่มากเกินไปก็เสี่ยงทำให้พวกกล้ามเนื้อบาดเจ็บได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ ครับ อันนี้เป็นในส่วนของห้องอะไรล่ะครับหมอออน
ค่ะก็อันนี้จะเป็นส่วนของห้องกายภาพบำบัดนะคะก็เครื่องนี้จะเป็นเครื่องเดินลู่วิ่งใต้น้ำนะคะน้องที่กำลังเดินอยู่ก็คือน้องใบเตยก็เครื่องลู่วิ่งน้ำอะค่ะจะดีตรงที่มีน้ำนะคะช่วย
ครับ
support น้ำหนักร่างกายของเขาค่ะแล้วก็จะมีแรงต้านของน้ำนะคะในแนวหน้าเวลาที่เขาออกแรงก้าวไปข้างหน้าค่ะเขาจะต้องใช้แรงมากกว่าปกติค่ะก็เป็นการออกกำลังกายที่
อืม
safe ต่อตัวข้อต่อเขาค่ะ
อืม น้องหมาครับผมที่ที่มาเดินในลู่วิ่งน้ำมันเนี่ยฮะเราหวังผลในเรื่องของการรักษาส่วนไหนครับ
อืมส่วนใหญ่จะเป็นหวังผลในเรื่องของการฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่เสียหายไปในช่วงที่มีภาวะเจ็บขาอะไรเงี้ยค่ะก็อย่างเวลาที่เด็กๆเขาเจ็บขาค่ะเขาจะไม่ยอมใช้ขาข้างที่เจ็บเนาะเพราะว่าเขารู้สึกว่าอ่ะใช้แล้วเจ็บฉันจะไม่ใช้ขาข้างนี้ค่ะพอไม่ใช้ไปนานๆค่ะข้างนั้นก็จะเกิดการฝ่อลีบลงนะคะก็การเดินลู่น้ำเนี่ยค่ะน้ำจะช่วย
อืม ครับ ครับ
support น้ำหนักร่างกายทำให้เขาสามารถลงน้ำหนักขาได้ดีขึ้นนะคะเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่เสียหายไปค่ะ
อ๋อ ครับ กล้ามเนื้อที่แข็งแรงก็จะช่วยให้อาการของโรคดีขึ้นใช่ไหมฮะครับผม
ดีขึ้นได้ด้วยค่ะใช่ค่ะ
สำหรับลู่วิ่งอย่างเงี้ยครับ หมอออน ตั้งค่าหรือว่าปรับเพื่อให้เขาเดินเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ก็พวกค่าต่างๆอะค่ะก็จะพิจารณานะคะในของแต่ละตัวเลยนะคะว่าเขาเดินได้ทันขนาดไหนอย่างของคนนี้ค่ะเขาก็จะเดินอยู่ที่ความเร็วประมาณ
ครับ อืม ครับ
สองจุดห้า ถึง สาม นะคะเราก็เดินประมาณ สาม นาทีค่ะแล้วก็พักประมาณ สอง นาทีนะคะ ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะแล้วแต่ตัวค่ะดูอาการในแต่ละวันประกอบด้วยแต่ละวันก็อาจจะปรับค่าไม่เหมือนกันนะคะส่วนใหญ่ก็ดูอาการเขาเป็นหลัก
ครับ อืม เราเครื่องนี้ออกแบบมาสำหรับอ่าให้เดินใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะด้วยสายพานที่จะกว้างนะคะค่อนข้างยาวแล้วก็พื้นค่อนข้างสากนะคะเพื่อลดโอกาสลื่นล้มค่ะแต่ทีนี้เหมือนน้องคนนี้ค่ะถึงปรับเป็นความเร็วสูงสุดแล้วเขาก็ยังไม่วิ่งอะค่ะเขาจะพยายามเดินเร็วเอาดังนั้นนะคะการพยายามเดินเร็วของเขาว่ามันอาจจะทำให้เขาแบบพลาดแล้วก็ล้มได้
อืม ครับ อ่า ครับ อืม สะดุดใช่ไหมฮะอืม
ใช่ค่ะสะดุดได้เหมือนกันนะคะก็เลยไม่เป็นไรค่ะไม่วิ่งไม่เป็นไรเราเดินเร็วกันก็ได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าแค่เดินเร็วอะค่ะแต่เดินเป็นเซตอะมันก็เป็นการออกกำลังกายที่ค่อนข้างใช้พลังงานเยอะแล้วเหมือนกันค่ะ
ครับ อืมแล้วก็ปลอดภัยด้วยเนอะใช่ไหมครับต่อข้อ
ใช่ค่ะเน้นความปลอดภัยดีกว่าค่ะ
ที่โรงพยาบาลสัตว์พอเพลิน นอกจากอุปกรณ์การรักษาที่ครบครันแล้ว ก็ยังมีบริการแบบครบวงจรอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการทำสปาให้น้องสุนัข อาบน้ำตัดขน และห้องพักสำหรับฝากสัตว์เลี้ยงที่แยกชั้นระหว่างน้องสุนัขกับน้องแมวอีกด้วย เดินมาดูจนทั่วแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปนั่งคุยสบายๆกับคุณหมอออนกันต่อดีกว่าครับ
เราเดินดูโรงพยาบาลกันทั่วทุกมุมแล้วใช่ไหมครับก็เลยอยากจะขอถามหมอออนนิดนึงฮะว่าคอนเซปต์ของทางโรงพยาบาลคืออะไรครับ
ค่ะก็คอนเซปต์ของทางโรงพยาบาลนะคะจะเป็น Medical Retreat Medicine ค่ะก็จะเป็นการรักษาด้วยแพทย์แผนปัจจุบันควบคู่ด้วยการปรับสมดุลทางธรรมชาตินะคะ
แตกต่างจากการรักษาอย่างเดียวยังไงล่ะครับ
อ๋อค่ะก็คือการปรับสมดุลทางธรรมชาติเนาะของที่โรงพยาบาลนะคะก็จะมุ่งเน้นไปในสองปัจจัยหลักๆค่ะปัจจัยแรกก็คือปรับด้วยอาหารค่ะนะคะทางโรงพยาบาลจะมีคลินิกโภชนาการนะคะเอาไว้ให้คำปรึกษาทางด้านอาหารต่างๆค่ะกับอย่างที่สองก็จะเป็นในเรื่องของการออกกำลังกายเสริมสร้างเออกล้ามเนื้อและโครงสร้างค่ะก็จะรองรับด้วยกิจกรรมต่างๆตามที่เห็นมานะคะอย่างเช่นการว่ายน้ำการเดินลู่บกการเดินลู่น้ำค่ะ
ฮะ เท่าที่สังเกตเห็นนะครับในโรงพยาบาลเนี่ยฮะก็คือตกแต่งแบบสบายๆจริงๆคอนเซปต์การตกแต่งของโรงพยาบาลเป็นยังไงล่ะครับ
ค่ะก็คอนเซปต์ของโรงพยาบาลนะคะที่ตกแต่งชิลๆอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เหมือนกับว่ารู้สึกว่าการที่เข้ามารับบริการที่โรงพยาบาลนะคะไม่ได้ต้องเข้ามาเมื่อน้องมีภาวะป่วยเท่านั้นค่ะเราสามารถพาน้องที่เออสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอะค่ะเข้ามารับบริการได้
อืม ครับ
นะคะ เพราะว่าก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างที่คอยรองรับอยู่ค่ะ
งั้นตั้งแต่หมอออนอยู่ที่นี่ครับหมอออนเจอเคสอะไรที่เข้ามารักษาบ่อยๆอาการซ้ำๆเดิมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ส่วนใหญ่จะมีปัญหาของโรคข้อต่อต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อสะโพกหรือข้อเข่าค่ะ ถ้าเป็นสุนัขสายพันธุ์ใหญ่ที่เออมีแนวโน้มเรื่องของข้อสะโพกหลวมอยู่แล้วอะค่ะ การป้องกันที่จะไม่ให้เป็นหนักหรือเกิดภาวะข้อสะโพกหลุดตามมาค่ะ ก็คือจะต้องออกกำลังกายให้ถูกวิธีนะคะ ร่วมกับการกินอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป
ครับ
แล้วก็แหล่งของโปรตีนจากอาหารนั้นๆนะคะ ควรเป็นแหล่งโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์เป็นส่วนใหญ่ด้วยค่ะ
ครับพอดีเลยครับหมอออน โอ๊ตมีนี่ฮะ Meat at Meal ครับเป็นอาหารจาก Jerhigh ครับเป็นอาหารสูตรเม็ดนิ่มครับที่สำคัญนะครับเขาก็มีโปรตีนที่มาจากสัตว์เนี่ยอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเม็ดเล็กกินง่าย
ก็อาจจะเหมาะกับเด็กที่เลือกกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กบางคนเขาไม่ยอมกินเม็ดแข็งๆจนทำให้เหมือนกับว่าไม่ยอมกินข้าวจนเกิดอาการอาเจียนหรือว่ามีแผลในกระเพาะอาหารนะคะ
อื ม
เราก็อาจจะลองปรับให้เขาทานเม็ดที่นิ่มขึ้นจะได้ทานง่าย
ที่สูงอายุก็ได้นะครับจะได้แบบว่า
ใช่ค่ะ
ฟันก็อาจจะไม่แข็งแรงแล้ว
ใช่ค่ะ
Jerhigh Meat at Meal Holistic ที่จะทำให้เจ้าสี่ขาสุขภาพดีทั้งภายนอกและภายใน เพราะอุดมไปด้วยสารอาหารเต็มๆ ครบทั้ง ห้า หมู่ ผ่านการปรุงด้วยความพิถีพิถันจากวัตถุดิบชั้นดี มีส่วนประกอบของสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อสุนัข เนื้อสัมผัสนุ่ม หอมอร่อย เหมาะสำหรับสุนัขทุกสายพันธุ์ และยังมีให้เลือกหลายสูตรตามความชอบของเจ้านายที่บ้านอีกด้วย รับรองว่าติดใจอย่างแน่นอน
สุดท้ายอยากให้หมอออนช่วยฝากโรงพยาบาลสัตว์พอเพลินหน่อยครับ
ก็โรงพยาบาลสัตว์พอเพลินนะคะ ตั้งอยู่ติดถนนชัยพฤกษ์ค่ะ ก็โรงพยาบาลนะคะ เปิดทำการทุกวันค่ะ ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะคะ ก็โรงพยาบาลนะคะ ถ้าโซนรักษาค่ะ ก็จะมีคุณหมอเฉพาะทางหลายท่านค่ะค่ะ อย่างเช่น อาจารย์กัปปนาทค่ะ ดูแลทางด้านของเรื่องกระดูกและข้อนะคะ แล้วก็เป็นอาจารย์ภาสกรค่ะ จะดูแลในเรื่องของโรคตา ผ่าตัดเนื้อเยื่ออ่อน แล้วก็ระบบทางเดินหายใจนะคะ
ครบครันสุดๆฮะงั้นก็ขอขอบคุณน้องหมอออนด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากเช่นกันค่ะ
ครับ